เปลี่ยนรูปธรรมดาให้เป็นรูปเหมือนสตูดิโอด้วยการใช้ ChatGPT นะครับ ใช้ AI นะไม่ต้องเข้าสตูดิโอไม่ต้องถ่ายรูปแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ ถ่ายธรรมดาพอและใช้ ChatGPT นะครับ วิธีการก็คือเข้าไปเลยนะครับแอป ChatGPT เข้า ChatGPT นะนี่ ChatGPT แอปนี้นะครับอย่าไปแอปผิดนะ และก็กดนะครับอัปโหลดไฟล์ตัวบวกตรงนี้เลยนะครับ ตัวบวก กดอัปโหลดไฟล์แล้วก็อัปโหลดรูปขึ้นไป อัปโหลดรูปเข้าไปนะครับนี่รูปอาหารนี่ไม่ได้แบบสวยเลยนะรูปธรรมดามากนี่รูปธรรมดารูปแบบเพิ่งถ่ายเลยอัปโหลดรูปเข้าไปนะครับอัปโหลดรูปเสร็จนะเอา prompt นะครับ prompt ก็คือคำสั่งนะคำสั่งก็คือสั่งว่าวิเคราะห์ภาพอาหารจากไฟล์ที่แนบไปให้ แล้วเปลี่ยนเป็นภาพในลักษณะเหมือนจริง เปลี่ยนจากภาพถ่ายธรรมดาให้ดูมีราคาเหมือนถ่ายอยู่ในสตูดิโอแสงฟ้าสตูดิโอมืออาชีพเหมือนใช้เขียนคอลัมน์อาหารพื้นหลังดูสะอาด เน้นภาพอาหารเป็นหลักนะครับ แล้วก็สไตล์ภาพเนี่ยคือแบบความละเอียดเนี่ย 8K นะครับ UHD สีสันสดใสนะครับทำให้เนื้อมันน่ากินเราลองสั่งดูว่าทำได้ไหมนะครับ ลองดูนะ ใช้เวลานิดนึงเวลาทำภาพนะครับอันนี้ได้ 2คำตอบด้วย โอ้โห มันไม่ธรรมดา มันให้เราเลือกนะ ถ้าทำรูปเนี่ย ถ้าเป็นแบบเวอร์ชันไม่เสียเงินนะครับ จะใช้ได้แค่ 3 รูปต่อวัน ผมจะใช้เวอร์ชันที่มันเสียเงินครับ เดือนหนึ่งประมาณ 600 กว่าบาท ใช้ไปเถอะคุ้มทำรูปหนึ่งก็ไปจ้าง 500 แล้ว โอ้โห มาแล้วกำลังสวยเลย โอ้โห มันค่อยๆโชว์มาทีละอัน เสร็จแล้ว โอ้โห มันต่างกันยังไงอ่ะอ๋อ มันมีกากหมูเว้ย รูปแรกเนี่ยมันมีกากหมูเว้ยรูปสองไม่มีกากหมู ชอบแบบไหนให้เลือกเลือกเสร็จเนี่ยสมมตินะชอบกากหมูเยอะๆใช่ป่ะแล้วก็เลือกกากหมูเลือกกากหมูเสร็จใช่ป่ะก็กดบันทึกรูป เสร็จแล้วทำรูปจากรูปธรรมดาเนี่ยให้เหมือนจริงจากรูปนี้นะดูจากรูปนี้นะกลายเป็นรูปนี้เว้ยนี่ เอาไปลงในแอปลงขายสินค้าลงอาหารได้เลย ไปทำได้เลย ไปลองใช้ดูนะครับ ChatGPT นะครับใครมีคำถามเรื่อง ChatGPT นะอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ กดคอมเมนต์ไว้เลยกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับ